สวัสดีครับนักเรียนที่อยู่ในรอบสดแล้วก็นักเรียนที่อยู่ในรอบวิดีโอ วันนี้ครูจะพามาเรียนเรื่องกราฟของฟังก์ชันตรีโกณมิติ ซึ่งไม่มีอยู่ใน EP 1 ถึง EP 16 ก็เลยต้องอัดเพิ่มให้นะครับ ก็คงเป็น EP พิเศษภาค 17 EP 17 แล้วกันมา เดี๋ยวมาดู ทีนี้ EP 17 ของครูก็จะเป็นกราฟใครที่ผ่านฟิสิกส์มาอย่างโชกโชนก็จะง่ายแล้ว เพราะว่ากราฟที่เรากำลังจะเรียนมันเหมือนฟิสิกส์เต็มๆเลยครับ ใช่ไหมถูกเมื่อเช้าไหมที่เรียน โอ้โหงั้นได้เปรียบเต็มๆเลยนะฮะอ๋อเพิ่งเห็น มากราฟที่เราจะเรียนตอนม.5 เทอม1จริงๆเราต้องเรียนทุกอันนะครับ แต่เราอาจจะเรียนในระดับชั้นที่สูงขึ้น เช่นม.5 เรียนไซน์กับคอสนะครับ มหาลัยอาจจะเรียน tan เรียน cot เรียน sec อะไรก็ว่าไป เพราะนั้นเราจะเน้นไซน์กับคอสก่อนนะครับ ส่วนประกอบของกราฟสมมติกราฟไซน์นะส่วนประกอบของมัน สมมติครูวาดให้เลยเนาะแบบนี้มันจะไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ แต่เราก็วาดสัก 3-4 อันก็พอ ทีนี้เราจะพูดให้เป็นภาษาง่ายๆเนาะพูดเป็นภูเขาแล้วกันได้ไหมหรือเป็นคลื่น ประเด็นคือถ้าอันนี้คลื่นลูกบน อันนี้คลื่นลูกล่าง โอเคไหมคลื่นบนคลื่นล่างไหมมาคลื่นนะคลื่นนะ ส่วนประกอบของกราฟไซน์นะครับ ส่วนประกอบของมัน อันดับแรกเลยก็คือ แอมพลิจูด แอมพลิจูดคือความสูงของกราฟ หรือความสูงของคลื่นหนึ่งลูกนั่นเอง ประเด็นคือคลื่นทุกลูกมันต้องสูงเท่ากันนะครับ ไม่ใช่ว่าคลื่นลูกหนึ่งสูงมาก อีกคลื่นลูกหนึ่งเตี้ยๆแบบนี้ไม่ใช่นะ เพราะนั้นอยากรู้ว่าคลื่นสูงเท่าไหร่ วิธีดูมี2แบบคือ ดูว่ามันตรงกับเลขอะไร เช่นแบบนี้ เช่นข้อนี้มันตรงกับเลข3 เพราะฉะนั้นแอมพลิจูดของกราฟข้อนี้ก็ตอบ3 แอมพลิจูดตอบติดลบไม่ได้เสมือนความสูงหรือน้ำหนักของเรา เช่นน้ำหนักของไผ่จะบอกว่าไผ่หนักลบ50 กิโลกรัมมันก็คงเป็นไปไม่ได้ ประมาณนี้ หรือแป้งสูงลบ160 เซนก็คงเป็นไปได้เนาะเป็นไปไม่ได้ ย้ำอีกทีแอมพลิจูดต่อให้เราวัดลงไปข้างล่างแล้วบอกอาจารย์หนูวัดด้านล่างมันดันตรงกับลบ3ค่ะ ไม่ได้นะครับ อย่าไปตอบ-3นะครับ โอเค อันนี้คือคำศัพท์แรกคือคำว่า แอม ขอเรียกง่ายๆเนาะ แอม ส่วนคำศัพท์เต็มอยู่ที่ชีตของพวกเราแล้วนะ แอมพลิจูด สาเหตุที่เขาใส่เครื่องหมายแอปคงรู้เหตุผลแล้วใช่ไหม เพราะค่าพวกนี้มันไม่สามารถติดลบได้ เขาเลยกันไว้เลย ถ้าใครไปวัดมาจากด้านล่าง เจอแอปไปก็ไม่ติดลบครับ ใครไปวัดมาจากด้านบนก็ไม่มีลบอยู่แล้ว คำศัพท์ที่สอง ประเด็นคือครูไม่ได้สอนตามนี้นะ ครูนึกอะไรออกครูก็สอนคำนั้นไปเลยนะครับ อันที่สองต้องรู้จักก็คือคาบ คำว่าคาบหมายถึงอะไรก็คือเช่นคาบนี้คือคาบคณิตศาสตร์ใช่ไหม คาบคณิตศาสตร์มีค่า 50 นาที แต่สำหรับคาบของกราฟเนี่ย คาบของกราฟ ก็คือการดูรูปภาพ อาจจะครูลบออกนิดนึง เราจะได้ดูให้มันชัดๆ คำว่าคาบคืออะไรเนาะ อาจจะดูยากนิดนึง โอเคนะ พร้อมนะ คาบคือช่วงหนึ่งที่มีกราฟลักษณะซ้ำกัน เช่น สีเขียวๆตรงนี้เรียกว่าคาบได้ไหม คำตอบคือยังไม่ได้ เพราะว่ามันมีกราฟที่หน้าตาไม่ใช่แบบนี้อยู่ ครูต้องแรงเงาไปอีก แรงเงาไปอีก ครูหยุดที่นี่ แรงเงาแค่นี้พอ ช่วงสีเขียวๆตรงนี้เขาเรียกว่า1คาบ ทำไมถึงเรียกว่า1คาบ เพราะคลื่นที่เกิดขึ้นของรูปนี้มันมีแค่กราฟขึ้นกับกราฟลง ต่อให้ครูวาดกราฟนี้ยาวไปอีก ยาวไปอีก มันก็มีแค่กราฟขึ้น กราฟลง กราฟขึ้น กราฟลง เพราะฉะนั้นขึ้น1ลง1นับเป็น1คาบ ขึ้น1ลง1นับเป็น1คาบ ประเด็นคือชีวิตจริง ไอ้คำว่าคาบ เดี๋ยวครูเอายากๆให้ดูนะ อันนี้แบบมั่วๆนะ1คาบคือเท่าไหร่ครับ1คาบคือ4คลื่นใช่ไหม ทำไมต้อง4คลื่นครับ ไม่ใช่2คลื่นบอก
ไม่มันซ้ำบนล่างอันนี้เลย
สังเกตเวลามันซ้ำมันจะซ้ำขึ้น2แล้วก็ลง2 ถ้าใครบอกว่า อ๋อ แค่2คลื่น ไม่ใช่1คาบนะ โอเค นี่คือคำอธิบายของคำว่าคาบ แต่ชีวิตจริงไม่ต้องซีเรียส ไม่ได้ให้ดูรูปหรอก มีสูตรให้คิดเลยนะครับ อันต่อมาคือคำว่า โดเมน อยู่ในคลิปมี แต่ในชีตไม่รู้มันหายไปไหน โดเมนอยู่ในคลิปมีนะครับ คลิปหลักนะ อันนี้แถม โดเมน ตอบ ใครดูมา ขอลืมแจกคะแนน รอบที่แล้วได้คะแนนไปเยอะ โดเมนตอบว่าอะไรครับ ดูคำใบ้ครูครับบนกระดาน
R
ตอบ R ถูกครับ
อืม
จำไว้ว่าเรื่องกราฟพวก sin cos tan โดเมนตอบ R นะครับ ตอบ R เอ้ยจริงจริงจริง tan ไม่ได้นะ tan เอาแค่ sin กับ cos แล้วกัน sin กับ cos โดเมนเป็น R แต่เขาไม่ถามเพราะว่ามันง่ายไงโดเมนมันง่าย แต่ถ้าจำไว้ก็ดีครับไม่เสียหลาย ตอนนี้รู้จัก amp รู้จัก range โอ้รู้จักโดเมนรู้จักคาบ คำต่อไปคือคำว่า range range คือ คลื่นของเราลงไปต่ำสุดที่เลขอะไร และขึ้นไปสูงสุดที่เลขอะไร เมื่อกี้เดี๋ยวทวนความจำตรงนี้คือ -3ใช่ไหมแล้วก็3เพราะฉะนั้น range ก็เลยกลายไปเป็นลบ a ลบ a ก็-3จนถึง3นะอันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆ range คือขึ้นไปสูงสุดที่เลขอะไร แล้วก็ลงไปต่ำสุดที่เลขอะไร กราฟที่เราเรียนเป็นกราฟที่ยังไม่ได้เลื่อนแกนใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลอง ไป cos บ้าง cos นะ cos คำศัพท์ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะไม่ขอพูดคำศัพท์ใหม่ amplitude เหมือนเดิมความสูง range ก็คือสูงกับต่ำโดเมนก็ R เหมือนกันคาบก็เหมือนเดิมแต่ cos ที่อยากพูดให้ฟังคือ cos เดี๋ยวลงทุนไปยืนที่หน้านี้หน่อย ปกติกราฟไซน์เวลาวางปากกาในการวาดกราฟเนี่ยเพราะเดี๋ยววันนี้เราต้องวาดจริงในคลิปไม่มีสอนการวาดเวลาวางปากกากราฟไซน์จะวางปากกาไว้ตรงนี้ แล้วก็ ขึ้น แต่ถ้ากราฟ cos วางไว้ตรงนี้เหมือนกันแต่เถิบมา ครึ่งคลื่นครึ่งคลื่นเป็นคำศัพท์ที่แปลกมาครึ่งคลื่นแล้วค่อย ขึ้นมาแบบนี้นี่คือความต่างกราฟไซน์วางปากกาไว้ตรงกลางแล้วขึ้นเลยแต่กราฟ cos เถิบมาครึ่งหนึ่งครึ่งทางแล้วก็ค่อยขึ้นนี่คือความต่างเดี๋ยวเปรียบเทียบให้เห็นในภาพแบบจะๆเนี่ยกราฟไซน์แบบนี้ ส่วนกราฟ cos เถิบมานิดนึงเถิบมาสักครึ่งหนึ่งแล้วก็ค่อยขึ้น นี่คือความต่างครับนี่คือความต่าง เถิบมาครึ่งหนึ่งนะย้ำอีกทีครึ่งคลื่นนะครับเนี่ยครึ่งหนึ่งเห็นไหม อย่าเถิบมาเยอะนะ บางคนอ้าวอาจารย์ถ้าเถิบมาเต็มเต็มคลื่นเลยล่ะถ้า เถิบมาเต็มเต็มคลื่นไม่ใช่กราฟ cos แล้วต้องมาแค่ครึ่งคลื่นเท่านั้น ทีนี้ รู้จักการวางปากกาแล้วเนาะ การวางปากกากราฟไซน์วางที่นี่ กราฟคอสเถิบมาครึ่งหนึ่งการวางปากกา วันนี้เราจะต้องวาดไซน์กับคอสเป็นนะ แทนที่ครูไม่ได้เน้นนะครับ แล้วก็ขึ้น อันนี้ก็ขึ้นใช่ไหม ทีนี้ จุดพลิกผันของชีวิต หากโจทย์ของเรา ขึ้นต้นด้วยลบ เช่น y เท่ากับลบ ตืดๆอะไรก็ว่ากันไป ขึ้นต้นด้วยลบ โจทย์ขึ้นต้นด้วยลบ แทนที่เราจะวาดคลื่นขึ้นไปข้างบนครับ เราก็แค่ทำแบบเดิมวางปากกาไว้ที่เดิมแต่เรา ลงมาข้างล่างแทน หากโจทย์ติดลบเราวาดคลื่นลงมาข้างล่างแทนนะครับ เนี่ย คือโจทย์ติดลบ อันนี้คือโจทย์ปกติ ที่เหลือก็วาดเลยคลื่นคลื่นคลื่นไปคลื่น เละแล้วตอนนี้ มาเดี๋ยวเราไปลองวาดจริง ลองไปหาแอมพลิจูดจริงๆเลนส์จริงๆกันเลยครับ เช่นข้อแรก ข้อที่1ในหน้า ใครที่ดูชีตอยู่ก็หน้า4นะครับ ซึ่งในอนาคตนะครับคนที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่ข้อนี้อาจจะไม่ได้อยู่หน้า4แล้วนะครับหาให้เจอแล้วกัน ตอนนั้นรุ่นพี่ที่กำลังนั่งเรียนอยู่นี้ก็อาจจะ เกิดใหม่อีกรอบแล้วนะฮะ มันอาจจะนานมากวิดีโออยู่คงกระพันนะครับ ยกเว้นระบบ YouTube จะล่มไปตลอดเนาะ เตือนสติตัวเองไว้ก่อนเนาะ เราจะต้องเริ่ม แถวๆนี้ อย่าไปเริ่มตรงกลางนะครับเพราะข้อนี้มันกราฟคอร์สใช่ไหม พร้อมเนาะ เดี๋ยวจะเริ่มเจาะลึกแล้วนะเมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงตัวเลขเลยตัว A ครับตัว A ตัว A คือเลขที่อยู่หน้า สุด เช่นข้อนี้ก็คือเลข2ถ้าเขาพูดว่าลบ2ก็ต้องเติมลบ2พูดลบ7ก็ต้องเขียนลบ7นะครับ ส่วน n คือเลข หน้า x คือเลขหน้า x ส่วนใหญ่มันอาจจะมองไม่เห็นก็ไม่ต้องตกใจแต่เราต้องรู้ว่ามันมีนะเลขหน้า x นะ หน้า x คือเลข1หน้า x คือเลข1ขั้นตอนต่อมาคือหาคาบ คาบสูตรอันนี้คงต้องจำเองนะสูตรคือ2พายส่วน n 2พายอยู่ให้เฉยไว้ n เพิ่งได้เมื่อกี้เลยคือ1เท่ากับ ง่ายดีเว้ย แต่ถ้าเจอเลขที่ตัดกันได้ตัดนะครับ เช่น2พายส่วน4ก็ตัดด้วยนะ2กับ4ตัดกันได้แต่อันนี้มัน2ส่วน1มันทำอะไรไม่ได้หรอก Amplitude คือ F A A คือ 2 ใส่ F เข้าไป F 2 ก็ตอบ 2 เพื่อสื่อให้เรารู้ว่าคลื่นที่เรากำลังจะวาดสูงสุดได้แค่เลข 2 และต่ำสุดที่เลข 2 อย่าเกินเลขเหล่านี้เด็ดขาด เตี้ยกว่า 2 ก็ไม่ได้นะ ต้องอยู่ที่ 2 จะมาอ้อ 1.8 ไม่ได้นะครับ ต้องสูง 2 เท่านั้น เลนส์ก็ใส่ลงไปเลยครับ ลบ a ก็ลบ 2 กับ a ก็ 2 โดเมนก็ r อยากเติมก็เติมได้นะ โดเมนที่เขาไม่ให้เติมเพราะมัน r อยู่แล้วไง มาพร้อม ใครที่ดูคลิป ถ้าไม่ได้ฟังครูก็จะทำได้ถึงตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้ที่ครูสอนไว้ เพราะครูไม่ได้เน้นการวาดรูป เพราะว่ามันไม่ค่อยออกการวาดรูป แต่เรามาเรียนโรงเรียนและ เฮ้ย ใครดมอะไรวะ ได้กลิ่นเหมือนสมุนไพร ใครกินยาดอง ไอ้จูน อ๋อ เอิร์ธกินว่านชักมดลูกหรือเปล่า ทำไมมีกลิ่นสมุนไพรมาเต็มเลย หนูเป็นไรหนูจะเป็นลมหมอเรียนเรื่องกราฟ บางคนโอ้หนูรู้สึกเหมือนอยู่ในทะเลเห็นคลื่นครับ รอแซวเฉยๆนะ ไม่ต้องซีเรียส คนที่กำลังดูวิดีโออยู่กลิ่นคงไม่ออกเนาะ มา เพราะฉะนั้นขั้นแรกเตือนตัวเองก่อนว่าคลื่นของฉันจะสูงแค่ 2 นะ คลื่นของฉันจะไม่สูงเกินนี้ อีกอันนึงเหมือนกันคลื่นของฉันจะไม่ต่ำไปกว่า -2 นะ ถ้าจะดีเนาะก็ ครูขีดไว้เฉยนะ เพื่อเวลาวาดรูปจะได้วาดสวยๆ ครูขีดไว้เฉย ประมาณว่าถ้าครูไปวาดแล้ว มันไอ้เนาะเนี่ยแสดงว่าครูวาดผิดแล้วนะ เพราะอะไร มันสูงไม่ถึงใช่ไหม มันสูงไม่ถึง มันจะได้มีเส้นเอาไว้เตือนใจเราว่าต้องถึงนะ ต้องถึงนะ ลบออกก่อน สังเกตแกน y ครูทำเสร็จแล้วนะแกน y ต่อไปแกน x ครับ คนที่จะยุ่งเกี่ยวกับแกน x คือคาบ ส่วนแกน y คือความสูงเป็นภาษาอังกฤษก็คือ amplitude เนาะ คาบจะยุ่งเกี่ยวกับแกน x นะ amplitude ยุ่งเกี่ยวกับแกน y ความสูงของคลื่น มา คาบเท่าไหร่นะข้อนี้ 2 พายใช่ไหม พายหนึ่งมันเท่าไหร่อ่ะ กะต้องกะช่วยกัน พายหนึ่งมัน 3.14 ใช่ไหม 3.14 คูณ 2 อีกเด้
6.28
6.28 กะเอา 6 อยู่แถวไหน 1 2 3 4 5 6 อ่ะ ลงนี่นะ นี่คือ 2 พาย คือคาบของเรา ฟุกกะเอาเด้อ กะให้ประมาณสัก 6 นิดๆ ปลุกเพื่อนหน่อยครับ ฟุก ใครมีใครหลับไหมครับ คนที่ดูวิดีโออยู่อย่าหลับนะครับ มา ถ้าคาบอยู่ข้างนี้เป็น2พายคาบอยู่ข้างซ้ายก็ต้อง2พายเหมือนกันแต่ต้องเป็นติดลบโอ้ยครูเตรียมเส้นไว้สั้นมากเลย ครูต่อมานิดนึงก็ได้เพราะ6รู้สึกมันต้องอยู่ไกลกว่านี้หน่อยเนาะ เอาให้มันพอดีสัก6เด้อ แต่อยู่ข้างนี้อย่าไปเขียน2พายธรรมดานะเขียนลบ2พาย แต่ความยากของคาบยังไม่จบแค่นี้ นี่คือคาบข้างขวาใช่ไหมคาบข้างขวา เราจะต้องซอยคาบข้างขวาออกเป็นทั้งหมด4ชิ้นเท่าๆกันก็กะด้วยสายตาเนี่ยละเด้อครูก็ไม่ได้เอาไม้บรรทัดมา4ชิ้นเท่าๆกันเนาะก็ตรงนี้ชิ้น2นี่ได้แล้ว4ชิ้นเท่าๆกัน ถ้าข้างขวาทำแล้วข้างซ้ายก็ทำด้วย4ชิ้นเท่าๆกัน ก็รู้อยู่ครูก็ไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดวัดไง ถ้าเราใช้ไม้บรรทัดวัดเป๊ะๆขึ้นเราจะสวยถ้าเราแบบกะด้วยสายตาขึ้นเราอาจจะเบี้ยว คลื่นหนึ่งจ่อยคลื่นหนึ่งอ้วนก็ได้เคยทำอยู่ มา ต่อครับ เดี๋ยวใกล้จะจบแล้วที่เหลือก็แค่วาดโค้งๆแต่ก่อนที่จะไปวาดเส้นโค้งๆครับ ขีดพวกนี้สมัยก่อนใช่ไหมเราเติม1 2 3 4ใช่ไหมแต่ปัจจุบันมันไม่ใช่1 2 3 4ได้ไง ชาวบ้านเขาเป็น2พายเราจะมา1 2 3 4ได้ยังไง เอากี่พายดี ถ้าตรงปลายทางมันเป็นพาย เดี๋ยวเรียกก่อนเนาะ มันจะได้คุยกันรู้เรื่อง ขีดขอไข่น่าจะเป็นขีดที่เติมได้ง่ายที่สุดนะ ขีดงองูเนี่ยคือ2พายใช่ไหมขีดงองูคือ2พายคำถามขีดขอไข่เป็นกี่พาย มันก็ต้องครึ่งหนึ่งใช่ไหมขีดขอไข่มันอยู่ตรงกลางทางพอดีใช่ไหม ขีดขอไข่อยู่กลางทางพอดีเป็นกี่พายอ่ะ ก็พายหนึ่งใช่ไหมพายหนึ่งไงอยู่ตรงกลางพอดีอยู่ตรงกลางพอดี ขีดอะไรอีกพอจะเติมชื่อได้ ขีดกอไก่น่าจะเติมได้มั้ง ขีดกอไก่อยู่ระหว่างตรงศูนย์เนี่ยตรงนี้คือศูนย์ใช่ไหมศูนย์กับขอไข่กอไก่มันอยู่ตรงกลางกอไก่ควรชื่อว่าขีดอะไร ครึ่งหนึ่งพอดีใช่ไหมครึ่งหนึ่งของขอไข่พอดีใช่ไหมก็พายส่วน2อียากสุดคือคอควาย ซื้ออย่างละบัดนี้ ขีดคอควายคือครึ่งทางระหว่างพายกับ2พายใช่ไหม เวลาคิดก็เอามาบวกกันแล้วก็ หาร2อ่ะคล้ายๆเอาต้นบวกไปหาร2ครับก็เป็นเท่าไหร่ พายบวก2พายเป็น3พายแต่ถ้าไม่หาร2เนี่ยเวรกรรมเลยนะ หาร2โอเค ลบกอไก่ขอไข่ออกเอาไว้คุยกันเฉยๆ ได้ชื่อขีดแล้วมันควรจะมีชื่อขีดด้วยนะครับ ด้านซ้ายลอกลงไปได้เลยครับด้านขวาชื่ออะไร ด้านซ้ายก็ชื่อนั้นแค่เติมเครื่องหมายลบครับ อย่าเติมสลับกันนะครับอันแรกต้องเป็น ลบพายส่วน2เด้อบางคนไปใส่ลบพายส่วน2ตั้งแต่ซีกโน้นนะไม่ใช่นะ อันนี้ลบพายตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะมาวาดคลื่นแล้วครับจะจบแล้ว ข้อนี้ ปากกาที่จะเริ่มวาดคลื่นต้องอยู่ที่ ฝั่งโน้นใช่ไหมฝั่งโน้นเถิบมาครึ่งคลื่น วิธีเถิบไม่ต้องกลัว จำไว้เลยว่าคอส จะวาดที่ขีดแรกของฝั่งติดลบเสมอ วาดที่ขีดแรกของฝั่งติดลบ งั้นครูก็เริ่มวาดที่นี่เนี่ยสตาร์ทที่นี่เลย จากนั้นไปดูโจทย์ว่าเราจะวาดขึ้นบนหรือ ลงล่าง ขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นบนลงล่าง โจทย์ใช่ไหมโจทย์ของเรามีลบไหม ไม่มีงั้นก็วาดขึ้นบนธรรมดาครับ ที่เหลือ ขึ้นอยู่กับฝีมือเกรดวิชาศิลปะแล้วครับ บังเอิญครูได้เกรดหนึ่ง ก็ขึ้นไป โอ้ย ขึ้นไปไม่ต้องรีบลงนะไม่ใช่นะครับ ขึ้นไปให้มันโค้ง เวลาลงก็ไปลงอีกขีดหนึ่งเลยเนี่ย บางคนเพลินแบบนี้นะแบบนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะมันต้องลงไปข้างล่างด้วยนะครับ ไผ่อาบน้ำไหม ทำไมหัวหน้าปิดจมูก
ไม่สบายค่ะ
อ้าวชิบหายแล้ว
เป็นภูมิแพ้
อ๋อเป็นภูมิแพ้ โอเค ลงไปข้างล่าง ย้ำอีกทีอย่ารีบลงแบบนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ มันจะต้องข้ามคลื่นหนึ่งลูกจะต้องข้ามหนึ่งขีดเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นเราต้องข้ามขีดนี้ไปก่อน แล้วก็ไปเรื่อยๆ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  เอ้ยวาดด้านโน้นเสร็จอย่าลืมมาต่อด้านนี้ด้วยด้านนี้ไปให้มันจบให้มันสมบูรณ์ เนี่ยแบบนี้ เราจะประกวดใครวาดสวยสุด ครูแล้วว่าทุกคนเติมคำตอบมาแล้วแต่มั่นใจว่ายังไม่ได้วาดรูปแน่นอน ขอเดินดูหน่อยนะ โอ้มั่นใจมากใช้ปากกาวาด ลุ้น อันนี้ ถ้าเราขีดเราแคบ คลื่นเราก็จะจ่อย ถ้าเราขีดเรากว้างคลื่นเราก็จะอ้วนก็ไม่เป็นไรครับแล้วแต่ขีดของเรา คลื่นอ้วนคลื่นจ่อยก็พอขอให้มันขึ้นไปที่สูงสุดแค่2นะอย่าไปเกิน2นะ ใครขึ้นไปฮอด3แล้วมีไหมเนี่ย และลงไปได้แค่-2นะอย่าลงไปต่ำกว่านั้นนะ ทำไมครูเห็นของคนส่วนใหญ่ข้างบนบักสูงหนึ่งทำไมข้างล่าง2เจ้าคือเตี้ยเนี่ย สูงบนกับสูงล่างมันควรจะเท่ากันนะครับ ฝีมือผู้ชายเป็นไงครับส่วนใหญ่มันจะวาดเหมือนของเจ้าของถ้าเบี้ยวก็ บางคนทะแยงซ้าย จิตภานุ จิตภานุ คือป้อมดีแท้ ไอ้เพชร โอ้เพชรนี่เหมือนดินสอหัวตุ้ๆเลย มา ข้อต่อไปครูก็จะเกริ่นให้นิดนึงเราก็จะให้พวกเราวาด แต่อันนี้พวกเราเติมมาแล้วมั้ง A เป็น เอาข้อ3แล้วกันข้อ3แล้วกันครูอยากให้ลองเจอโจทย์ติดลบบ้างเนาะเจอโจทย์ติดลบบ้างข้อ3ข้อ3 A เป็น-2 n n เป็นเท่าไหร่ ใครไปเติม n เป็น2นี่ผิดนะครับ n ต้องเป็นเศษ1ส่วน2คาบอะไรคาบจะคิดยังไงทีนี้ถ้า n เป็นเศษส่วน คาบเนาะมันจะเป็น2พายส่วนด้วยเศษ1ส่วน2ใครเอา2ตัด2เหลือ2พายนี่จบนะ มันต้องคิดแบบว่า2พายเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับสรุปคาบข้อนี้เยอะมาก4พาย ความสูงของข้อนี้ แอมพลิจูดคือความสูง ความสูงก็แอปเอามันสูงเท่าเก่าก็โชคดีไปสูง2ถ้าสูง2ก็แสดงว่าเลนส์ก็อยู่ที่-2ถึง2คงเกิน2ไม่ได้อยู่แล้วครับ จริงๆเติมอันนี้ให้ครูหน่อยเติมขีดอันนี้หน่อย เพื่อป้องกันมันติดลบซ้ำซ้อนเติมแอปลงไปหน่อยครับเพื่อป้องกันการติดลบซ้ำซ้อน คนที่กำลังดูคลิปอยู่เติมเครื่องหมายแอปด้วยนะครับ เหมือนสอนสดเลยนะเนี่ย มาพร้อมก็ครูก็เตรียมเหมือนเดิม1 2 1 2
10 นาทีเดียว10 นาที
จบ เอาสีชมพูบ้าง
แบบ
เยี่ยม แอปเด้ง เหลืออะไรไหมเนี่ย โอ้จบเจือยังเหลืออยู่ นิดนึงเกือบ 1 2 ครูไม่รู้คิดผิดคิดถูกซื้อตัวนี้เนี่ยมันเด้งบ่อยๆ นักเรียนที่ซื้อ iPad ช่วงนี้ได้ข่าวนะครับว่าเขาแถมหูฟัง AirPods มากเลยครับ ครูไม่เจ็บเพราะครูซื้อนานแล้วแถมรุ่นที่เขาแถมไม่ใช่รุ่นที่ครูซื้อด้วย มา คาบเท่าไหร่รอบนี้ ป๊าด4พาย 4พายมัน4 3 12กว่า เส้นครูให้มาไม่พอกาแบบตัวเอาแล้วกันเนาะ12อ่ะสมมติอยู่นี่แล้วกันเนาะ4พายอยู่นี่ ตัวเอาเพราะว่าเตรียมขีดมาให้ไม่พอหรอกมันยาว เพราะฉะนั้นอันนี้ก็4พายแต่เป็นแบบติดลบ จากนั้นแบ่งข้างขวาทวนอีกรอบเนาะแบ่งข้างขวาให้เป็น4ช่องเท่าๆกันกะเอาเลยครับด้วยสายตานี่แหละไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้น เฮ้ยแต่รอบนี้ง่ายดีเว้ย ขีดชื่ออะไรเลยง่ายเลย ถ้า4พายขอไข่ก็ต้อง2พายถ้ากอไก่ก็ต้อง พายหนึ่งมันเรียงเลยตัวนั้น1 2 3 4อันนี้ก็ต้องเป็น3พาย ข้างขวาเติมขีดชื่อว่าอะไรข้างซ้ายก็ต้องเติมขีดชื่อแบบเดียวกันด้วย แบ่งให้เท่ากันเด้อ ข้างนี้ติดลบ โอเคต่อไปเราจะเริ่มวาดแล้วนะครับกราฟไซน์เริ่มที่จุดตรงกลางเริ่มที่นี่ เริ่มที่นี่ ส่วนกราฟคอสเถิบมานิดนึง เนื่องจากข้อนี้กราฟไซน์มันเป็นโจทย์ที่ติดลบ เพราะฉะนั้นการวาดคลื่นของเราแทนที่จะขึ้นบน เราก็ต้องลงล่างแทน แบบนี้ ส่วนด้านซ้ายวาดให้มันต่อเนื่องจากด้านขวา ต่อเนื่องนะก็ต้องขึ้นไปด้านข้างบนเลย มาคร่าวๆประมาณนี้ครับ ใครวาดข้อ3เสร็จแล้วออกมาส่งได้เลยครับ นภัสวรรณครับฝากสต็อปวิดีโอหน่อยนะครูไปปิดคลิปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะครับนักเรียน